สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพามาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์วีดีโอนะครับ แปลงไฟล์วีดีโอที่เป็นนามสกุล .ts .ts นะครับ .ts และ .mkv นะครับ แปลงให้มันเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ สมมุตินะครับ ชื่อสมมุติขึ้นมานะครับ ตัว เอ็ก เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง กับ เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ ศูนย์สอง นะครับ เป็น .ts นะครับ แล้วก็ เอ็ก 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 วาย แซด ศูนย์หนึ่ง กับ เอ็ก วาย แซด ศูนย์สอง นะครับ เป็น ในนามสกุล MKV ไฟล์นะครับ วันนี้เราจะพามาแปลงให้มันเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ โดยใช้โปรแกรม XMedia Recode นะครับ XMedia Recode นะครับ ตัวนี้สุดยอดมากนะครับ แปลงง่ายมากครับ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะแปลงง่ายมากนะครับ ไฟล์ขนาดหนึ่งจิกนี่แปลงประมาณหนึ่งนาทีนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องไปโหลดโปรแกรมก่อนนะครับ โปรแกรม XMedia Recode นะครับ โดยใช้โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โปรแกรม XMedia Recode โหลดกันไปใช้ฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปแคร็ก ไม่ต้องไปหาคีย์ให้ยุ่งยากนะครับ เขาใช้เขาทำมาให้โหลดฟรีไปใช้ฟรีเลยนะครับ มีทั้งเวอร์ชันหกสิบสี่ บิต แล้วก็ สามสิบสอง บิตนะครับ ใครใช้ Windows เวอร์ชันไหนก็ไปเลือกโหลดได้ ตามสบายเลยนะครับ สำหรับผมใช้ หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็โหลดเวอร์ชันหกสิบสี่ บิตไปใช้นะครับ โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้โหลดไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ไม่คงไม่ต้องสอนนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ น่าจะติดตั้งเป็นทุกคนนะครับ เพราะโหลดฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปใส่คีย์นะครับ ไม่ต้องไปใส่คีย์ ไม่ต้องไปแคร็กนะครับ ติดตั้งง่ายๆเลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผม แนะนำเลยครับ ให้สร้าง โฟลเดอร์ไว้สองโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์แรกคือโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เราจะแปลงนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เก็บไฟล์นะครับที่เราจะแปลงนะครับ .ts กับ .mkv นะครับ โฟลเดอร์ที่สอง โฟลเดอร์ที่สองคือโฟลเดอร์ที่เราแปลงเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่มีนะครับ เพราะเรายังไม่ได้แปลงนะครับ โฟลเดอร์ที่สองคือโฟลเดอร์ที่เราจะแปลงนะครับ ครับ เราสร้างโฟลเดอร์ไว้สองโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์แรก ไฟล์ที่เราเตรียมไว้จะแปลงนะครับ โฟลเดอร์ที่สองคือโฟลเดอร์ที่เรา แปลงเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีครับ เพราะเรายังไม่ได้แปลงนะครับ เมื่อสร้างโฟลเดอร์แล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเริ่มแปลงกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรม XMedia Record ขึ้นมานะครับ เปิดมานะครับ โปรแกรมเทพนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วมาดูหน้าแรกนะครับ มาดูคำว่าตรง Format นะครับ เราจะแปลงเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ เราก็ตั้งเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ Format นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ Audio และวิดีโอเราก็ติ๊กไปนะครับ ส่วนด้านล่างสุดๆนะครับ จะเป็น Output นะครับ โฟลเดอร์ Output นะครับ ว่าเราจะเก็บไปไหนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้ให้สร้างโฟลเดอร์ไว้สองโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่ ไฟล์โฟลเดอร์ไฟล์ที่ยังไม่แปลงกับโฟลเดอร์ไฟล์ที่แปลงแล้วนะครับ ตรงนี้คือ Output ที่แปลงแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกนะครับ แปลงวิดีโอนะครับ มันจะได้หาง่ายๆนะครับ ติ๊กเลือก โฟลเดอร์ที่เรา สร้างไว้นะครับ แปลงวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เพราะว่าเวลาเราแปลงมันจะได้หาง่ายนะครับ เมื่อตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มา Open เลยนะครับ มาเลือกไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็มาเลือกไฟล์วิดีโอนะครับ นี่ครับ ตรงที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นี้ครับ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ เราจะแปลงนะครับ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ .ts ครับ เมื่อเราเลือกไฟล์มาแล้วนะครับ แล้วก็ติ๊ก ติ๊กให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ติ๊กตัวแรกก่อนนะครับ เมื่อติ๊กแล้วเราก็มาดูตรงคำว่าวิดีโอนะครับ ถัดจาก Format แล้วก็มาวิดีโอนะครับ มาช่อง General นะครับ เอาช่องเดียวพอนะครับ ช่องอื่นไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ให้เปลี่ยนโหมดจากคำว่า convert นะครับ เป็น copy นะครับ เปลี่ยนจาก convert นะครับ มาเป็น copy นะครับ คล้ายๆมันจะแค่เปลี่ยนนามสกุลเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปแปลงถึงรากถึงแก่นของมันนะครับ ถ้าแปลงแบบนั้นโอ้ ไฟล์หนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ก็จะแปลงเสร็จนะครับ เมื่อเราเลือกคำว่า convert แล้วมาเป็น copy แล้วนะครับ ตัวแรกนะครับ แล้วก็แล้วเราต่อจากนั้นแล้วก็กดคำว่า add to queue นะครับ add to queue นะครับ add to queue แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาวิดีโอตัวที่สองนะครับ เอ เอ็กซ์ ศูนย์สอง นะครับ ติ๊กเลือกนะครับ ติ๊กเลือก ติ๊กเลือกทีละตัวนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนจาก convert ครับ มาเป็น copy เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแล้วเราก็ add to queue นะครับ ตัวที่ add to queue นะครับ มันก็จะมีอยู่ add to queue นะครับ วิดีโอนะครับ อันนี้ queue นะครับ เป็น queue เป็น queue นะครับ พูดง่าย queue เข้าคิว เข้าแถวนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวที่สามต่อเลยนะครับ x y z ศูนย์หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนจาก convert เป็น copy นะครับ ง่ายๆนะครับ เปลี่ยน เราเปลี่ยนเป็น Copy แล้วเราก็ add to queue นะครับ ไล่ไปทีละตัวนะครับ Convert Copy Copy เสร็จแล้วแล้วก็ add add to queue เลยนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ เรามาดูไฟล์วิดีโอที่เรา add to queue นะครับ เรามาเลือก to queue ตรง queue นะครับ แถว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 ช่องที่สองนี่นะครับ ช่องที่สองคำว่า queue นะครับ นี่ถือว่าช่องแรกนะครับ อันนี้ช่องสองนะครับ มันจะมี format มีวิดีโอนะครับ แล้วก็มา queue นะครับ Audio นี่ไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ Queue นะครับ เรามาดูตรง queue นะครับ จะต้องเป็น Copy นะครับ ตรงช่องวิดีโอนี้จะต้องเป็นคำว่า Copy นะครับ อย่างที่เราดูนะครับ เนี่ยมันต้องเป็น Copy นะครับ ถ้าเป็น Convert ไม่ได้ ถ้าเป็น Convert นี่ยาวเลยนะครับ มันจะยาวจะแปลง พูดง่ายคือมันแปลงนะครับ แปลงยาวเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ไหวนะครับ ดูดูให้ดีนะครับ มาดูตรง คิวนี่ต้องเป็นคำว่า Copy นะครับ Copy ถ้าเป็น Convert นี่คือแปลงยาวเลยครับ พอเราดูเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฟล์นี่นะครับ เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรามากดคำว่า encode นะครับ encode นะครับ อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ เพราะเพราะว่าไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ encode นะครับ กดเลยนะครับ encode อ่าเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเริ่ม encoding แล้วนะครับ ดูครับ ง่ายไหมนะครับ ไฟล์ขนาดหนึ่งจิกนะครับ ดูดูเปอร์เซ็นต์มันครับ แป๊บเดียวครับ ลองจับเวลาได้เลยครับ ยี่สิบสามวิ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แค่สามสิบวิเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อ่านว่าอะไร Elapsed time นะครับ คือเวลาที่มันใช้นะครับ เวลาใช้นะครับ อันนี้เวลาเหลือนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เสร็จเป็นหนึ่งแล้วหนึ่งนาทีเสร็จเป็นหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ย นาทีกว่าตัวที่สองก็เริ่มแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยเสร็จไปสองแล้วนะครับ ดู ยังไม่สองนาทีครับ เสร็จไปสองแล้วนะ ไฟล์ขนาด หนึ่งจุดสาม กิกนะครับ ไฟล์ขนาด หนึ่งจุดสาม กิกนะครับ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เมกนะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งจุดสาม กิกนะครับ อันนี้ หนึ่งจุดสอง กิกนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วไฟล์ละ หนึ่ง นาทีนะครับ ไม่ถึงนาที แต่ตีเป็น หนึ่ง นาทีนะครับ เฉลี่ยแล้วไฟล์ละ หนึ่ง นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แปลงโคตรเร็วเลยครับ โปรแกรมนี้มันสุดยอดจริงๆนะครับ ก็มีคนถามว่าทำไมต้องจำทำไมต้องแปลงเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ มันก็มีหลายเหตุผลนะครับ อย่างผมนึกก็ชอบ เอ็ม พี สี่ มากกว่านะครับ เพราะว่ามันรองรับ ได้หลายโปรแกรมได้หลายอุปกรณ์นะครับ อย่างผมเนี่ยต้องไปใช้กับโปรแกรม Premiere Pro นะครับ Premiere Pro มันรองรับเฉพาะ เอ็ม พี สี่ นะครับ ถ้าไปใช้ .ts เนี่ยมันไม่รองรับนะครับ มองมองไม่เห็นนะครับ โปรแกรมมันโปรแกรม Premiere Pro มันมองไม่เห็นนะครับ ไม่รองรับนะครับ เราจำเป็นจะต้องแปลงเป็น เอ็ม พี สี่ ซะก่อนนะครับ หรือโปรแกรมอื่นๆก็เหมือนกันครับ เร็วๆเร็วๆเร็วๆใกล้เสร็จแล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลา สี่ นาที สี่สิบสอง วินะครับ แปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค จากนั้นเรามาลองดู โฟลเดอร์ที่เราแปลงที่ผมบอกให้ ตั้งชื่อไว้สองโฟลเดอร์ครับ อ่านะครับ เรามาตรวจเช็คดูนะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ แล้วนะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ แล้วนะครับ Property นะครับ เอ็ม พี สี่ ไฟล์แล้วนะครับ อย่างตัว เอ็ก วาย แซด ก็เป็น เอ็ม พี สี่ แล้วครับ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สี่ นะครับ เอ็ม พี สี่ แล้วนะครับ ตัวที่ยังไม่แปลงนี่ครับ ตัวนี้ยังเป็น MKV อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ .ts นะครับ ครับ ตั้งชื่อไว้สองโฟลเดอร์นะครับ มันจะได้ดูง่ายนะครับ กระผมก็ขอจบวิธีการแปลงไฟล์วิดีโอ วิดีโอ .ts กับวิดีโอ MKV ไฟล์นะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ